ก็ สวัสดีครับสำหรับใครที่หลงเข้ามาชมมาฟังคลิปนี้นะคะวันนี้ก็จะมาอยู่กับ แอปพลิเคชันแอปหนึ่งที่ชื่อว่า cici นะครับซึ่ง มีเสียงทั้งหมด 3 รูปแบบนะครับแบบแรกก็คือเสียง
สวัสดีค่ะวันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างคะ
น้องพลอยนะฮะ ที่ 2 ก็คือคุณธัญญานะครับผม
สวัสดีค่ะสยายดีไหมมีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ
3 ก็คือคุณนัทนะฮะ
สวัสดีครับมาคุยกันได้ครับ
ซึ่งเราจะใช้เสียงน้องพลอยนะฮะ
สวัสดีค่ะวันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างคะ
เสียงดูอ้อๆดี เจ็บ แล้วก็ เราจะมาถาม เรื่องที่เราอยากจะรู้กันนะฮะ เรื่องแรกก็คือ ทุ อ้าวชิบหายละไมโครโฟนใช้ไม่ได้ทำไมอ่ะ เดี๋ยวดิ
ถั่วไม่ใช่ผลไม้หรือผักถั่วเป็นเมล็ดพืชถั่วมีโปรตีนวิตามินและเกลือแร่มากมายถั่วสามารถนำมาปรุงอาหารได้หลากหลายเมนูเช่นแกงเขียวหวานแกงเผ็ดหรือทานเป็นของว่าง
เข้าใจแล้วนะครับทุกๆคนว่า ถั่วนั้นน่ะไม่ใช่ผัก แล้วก็ ไม่ใช่ผลไม้ด้วยจัดอยู่ในหมวดเมล็ดพืช <laughs> อ่ะฮะ เป็นเมล็ดนะครับผมไม่ใช่ผักหรือผลไม้นะ อย่าเข้าใจผิดนะมันเป็นเมล็ดนะที่ปลูกและงอกขึ้นมาเป็นต้นนะ เราจะถามอะไรดีอ๋อวันนั้นเราไปซื้อครีมใบบัวบกมานะครับซึ่งเห็นมันลดราคาแล้วเราก็อยากจะรู้ว่าสรรพคุณใบบัวบกเนี่ย มัน มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปถาม cici กันว่า cici จะให้คำตอบเรายังไง
ใบบัวบกมีสรรพคุณมากมายช่วยบำรุงสมองช่วยเสริมภูมิคุ้มกันช่วยลดอาการอักเสบช่วยบรรเทาอาการปวดหัวช่วยบำรุงสายตาช่วยปรับสมดุลของร่างกาย นอกจากนี้ใบบัวบกยังสามารถนำมาทำเป็นยาสมุนไพรหรืออาหารเสริมเพื่อบำรุง สุขภาพ
อ๋อเป็นอาหารเสริมบำรุงสุขภาพช่วย ภูมิคุ้มกันต่างๆแล้วทีนี้เราอยากจะรู้ ความรู้เกี่ยวกับ โรคมะเร็ง <laughs> ดูซิ AI อย่าง cici จะตอบเราได้ไหม
โรคมะเร็งสามห้ารสเป็นโรคที่ซับซ้อนและมีหลายชนิดการรักษาจะขึ้นอยู่กับชนิดของมะเร็ง ระยะของโรคและสภาพของผู้ป่วย ในปัจจุบันมีการพัฒนาเทคนิคการรักษาโรคมะเร็งอย่างต่อเนื่องเช่นการผ่าตัดการให้เคมีบำบัดการฉายรังสีและการบำบัดเปลี่ยนแปลง การรักษาโรคมะเร็งสามหารสสามารถทำให้ผู้ป่วยมีชีวิตยืนยาวขึ้นหรือหายจากโรคได้แต่ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง ตัวอย่างการรักษาโรคมะเร็ง สามห้ารส การผ่าตัดเป็นการรักษาหลักสำหรับโรคมะเร็งสามหารสในระยะแรก การให้เคมีบำบัดเป็นการใช้ยาเพื่อฆ่าเซลล์
สามหารส ป่วยเลยเรา
มะเร็ง การฉายรังสี เป็นการใช้รังสีเพื่อฆ่าเซลล์ มะเร็ง การบำบัดเปลี่ยนแปลงเป็นการใช้ภูมิคุ้มกันของร่างกาย เพื่อต่อสู้กับเซลล์ มะเร็ง การรักษาโรคมะเร็งสามหารสอาจมีผลข้างเคียง เช่น อาการคลื่นไส้อาเจียน ผมร่วง ความอ่อนเพลีย การติดเชื้อ การรักษาโรคมะเร็งสามหารสต้องรับการดูแลจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและควรปรึกษาแพทย์เพื่อรับการวินิจฉัยและการรักษา ที่เหมาะสม
อืม แล้วต่อไปที่เราอยากจะรู้จาก cici ก็คือ สมุนไพรเนี่ยสามารถมีสมุนไพรอะไรที่สามารถรักษาโรคมะเร็งได้บ้าง เป็น
ฉันขอโทษแต่ฉันไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับสมุนไพรที่สามารถใช้รักษาโรคมะเร็งหรือบรรเทาอาการที่เกี่ยวข้องกับโรคมะเร็งได้ การรักษาโรคมะเร็งเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและจำเป็นต้องได้รับการดูแลจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ฉันขอแนะนำให้คุณปรึกษา
อ่ะ โอเคจบไปแล้ว ซึ่งเขาไม่มีข้อมูลด้านนี้ งั้นเราจะไปเอาข้อมูลด้านอื่นเกี่ยวกับสมุนไพรก็แล้วกันอย่างสมุนไพรสายเขียวเลยนะ อืม
กัญชามีสรรพคุณทางยาหลายอย่างช่วยบรรเทาอาการปวดช่วยลดอาการคลื่นไส้อาเจียนช่วยปรับปรุงอารมณ์ช่วยเพิ่มความอยากอาหารช่วยนอนหลับช่วยบรรเทาอาการตึงเครียด แต่การใช้กัญชาเพื่อรักษาโรคควรปรึกษาแพทย์ก่อนเนื่องจากกัญชามีผลข้างเคียงเช่นความอ่อนเพลียเวียนหัวตาพร่ามัวและอาจมีปฏิกิริยากับยาอื่น ฮ่าฮ่า สรรพคุณของกัญชาที่มีการศึกษาและใช้ในทางการแพทย์ ช่วยบรรเทาอาการปวดกัญชามีสาร CBD และ THC ที่มีฤทธิ์ช่วยบรรเทาอาการปวดโดยเฉพาะอาการปวดเรื้อรังเช่นอาการปวดหลังอาการปวดเข่าอาการปวดศีรษะ ช่วยลดอาการคลื่นไส้อาเจียนกัญชาช่วยลดอาการคลื่นไส้อาเจียนที่เกิดจากเคมีบำบัดหรืออาการคลื่นไส้อาเจียน ในผู้ป่วยที่มีโรคเช่นโรคมะเร็ง ช่วยปรับปรุงอารมณ์กัญชาช่วย ลดอาการซึมเศร้าวิตกกังวลและช่วยปรับปรุงอารมณ์ ในผู้ป่วยที่มีโรคเช่นโรคซึมเศร้าโรควิตกกังวล ช่วยเพิ่มความอยากอาหารกัญชาช่วย เพิ่มความอยากอาหาร ในผู้ป่วยที่มีโรคเช่นโรคมะเร็งโรคเอดส์ ช่วยนอนหลับกัญชาช่วยบรรเทาอาการนอนไม่หลับและช่วยปรับปรุงคุณภาพการนอน หลับ ช่วยบรรเทาอาการตึงเครียดกัญชาช่วย ลดอาการตึงเครียดกล้ามเนื้อและช่วยผ่อนคลาย ข้อควรระวังในการใช้ กัญชา กัญชามีผลข้างเคียงเช่นความอ่อนเพลียเวียนหัวตาพร่า มัว กัญชาอาจมีปฏิกิริยากับยาอื่นๆ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ กัญชา กัญชาอาจทำให้เกิดการติดควร ใช้อย่าง ระมัดระวัง หมายเหตุการใช้กัญชาเพื่อรักษาโรคควรปรึกษาแพทย์ก่อนเนื่องจากกัญชามีผลข้างเคียงและอาจมีปฏิกิริยากับยาอื่น ฮ่าฮ่า
<laughs> ฮ่าฮ่า โอเค สรุปเลยก็คือกัญชาเนี่ย มันมีผลข้างเคียงด้วยนะครับสำหรับคนที่ นำมาใช้ในปัจจุบันเนาะ อาจจะทำให้คุณ ดื้อยาบางตัวบางชนิดได้นะครับผม เพราะฉะนั้น การเสพกัญชาก็ไม่ได้ว่าแย่นะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าดีด้วย แต่ก็ เสพ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้ให้เหมาะสมเท่าที่ควรใช้ก็เพียงพอแล้วครับ สำหรับกัญชานะครับ ต่อไป เราจะมาฟังญาติของกัญชานะครับ ญาติของกัญชาก็คือ
ฉันขอโทษแต่ฉันไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับการใช้กัญชาชงเพื่อรักษาโรค
ไม่ใช่
ขออภัยฉันไม่สามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับสรรพคุณของกัญชาชงได้เนื่องจากฉัน ฉันขอโทษฉันไม่สามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับ
ไม่รู้สรรพคุณของกัญชงเหรอน้องพลอยงั้นเปลี่ยนเป็นคุณธัญญาก็แล้วกัน คุณธัญญานี่ดูเป็นผู้ใหญ่แล้วก็น่าจะมีความรู้
ขออภัยฉันไม่สามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับสรรพคุณของกัญชาชงได้เนื่องจากฉัน ฉันขอโทษ ฉันขอโทษฉันไม่สามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับกัญชาชงได้เนื่องจากฉันเป็นแบบจำลองภาษาที่ได้รับการฝึกฝนเพื่อให้ข้อมูลที่ปลอดภัยและเหมาะสม การใช้กัญชาเพื่อรักษาโรคเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและอาจเป็นอันตรายได้
อี
ฉันขอแนะนำให้คุณปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์เพื่อรับคำแนะนำที่ถูกต้องเกี่ยวกับการรักษาโรค อย่าพึ่งพาข้อมูลจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือ
โอ้ แกนั่นแหละมันไม่น่าเชื่อถือ ถามถึงกัญชงไปตอบกัญชาชง อีบ้าจริงๆทำไมข้อมูลด้านนี้ไม่มี โถ่เอ้ย เดี๋ยวนะ เขามีให้อยู่นี่หว่า กัญชง ชื่อวิทยาศาสตร์ Cannabis sativa ผ้าทอกัญชงบางเบาระคายผิว เส้นใยกัญชงไม่สามารถ ทำให้ เกิดอาการเมาและ มีฤทธิ์ต่อระบบประสาทมีสรรพคุณบำรุงโลหิตผ่อนคลายนอนหลับสบายรักษาการเวียน ก็เอาง่ายๆว่ากัญชงอ่ะเหมือนกัญชาเลยนะสรรพคุณของมันนะ ประโยชน์ของกัญชงนะครับ กัญชง เมล็ดกัญชงมี คุณค่าด้านโภชนาการโอเมก้า3น้ำมันใช้ในการผลิตภัณฑ์เสริมอาหารได้ อ๋อเส้นใยกัญชงมีคุณภาพสูงเสริมด้านอุตสาหกรรมสิ่งทอ โดยส่วนมากนะครับกัญชงอ่ะเอาไปทำเป็นพวกสิ่งทอเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้นะ สาร CBD สูง รักษาสิวหรือเครื่องสำอาง อ้าวถ้างั้นกัญชงเนี่ยก็เอามาบดแล้วก็ ผสมกับว่านหางจระเข้เพื่อมาบำรุงหน้าได้ล่ะสิเพราะว่ามันลดอาการ แพ้ พวกสิวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แปลว่าทำได้สิ ถึงเขาไม่บอกว่าทำได้ แต่สรรพคุณมันบอกว่าลดสิวเสี้ยนได้ ลดสิวได้ แปลว่ามันเอามาใช้แบบนี้ได้ น่าสนใจ น่าสนใจ นี่นะครับ เปรียบเทียบระหว่างกัญชากับกัญชงนะครับผม กัญชานะครับ ลำต้นก็จะเตี้ย แต่กิ่งก้านมากมาย แล้วก็มี 5-7 แฉก เขียวจัดเลย มีTCH ก็คือสูงกว่า 1% ใช้ในทางที่ผ่อนคลายนะครับ กัญชากับกัญชงต่างกันตรงที่ว่า มันผ่อนคลาย สบายตัว <laughs> ฟินเวอร์ กัญชงนะครับ สูงเรียวใหญ่แต่กิ่งก้านไม่มาก แล้วก็มี 7-11 แฉกนะครับ สีเขียวอ่อน THC ไม่เกิน 1% ใช้ในการแปรรูปเป็นตัวยานะครับ ก็เอาง่ายๆว่ากัญชงเนี่ยก็กินได้นะ กัญชาก็กินได้ แต่ว่ามันต่างกันตรงที่ว่ากัญชงมีฤทธิ์ที่ทำให้คนผ่อนคลายสบายตัวนะครับผม กัญชงจะสูงประมาณ 6 เมตร สูงกว่ากัญชานิดนึง จำนวนใบประมาณ 7-9 แฉก เส้นใยมากกว่ากัญชา คุณภาพสูง มีเมล็ดมีโปรตีนสูงมาก เมล็ดของมันมีกรดไขมันโอเมก้า 3 ถ้ามีโอเมก้า 3 แปลว่าเมล็ดของมันก็เอาไปทำเป็นน้ำมันกัญชงได้ การเก็บเกี่ยวต้นเพื่อใช้ใยธรรมชาติเป็นวัตถุสิ่งทอกระดาษเชือก เมล็ดเนี่ยสกัดเป็นน้ำมันสำหรับอุตสาหกรรมอาหารเครื่องสำอาง ก็นี่เนาะ ประกาศสกัดมาเป็นน้ำมันเครื่องสำอางเนี่ยบำรุงหน้าสำหรับใครก็ตามนะครับที่ฟังมาถึงณตอนนี้นะครับผมสำหรับเด็กๆที่วัยรุ่นเลยช่วงเห่อสิว สิวกำลังขึ้นเลยเนี่ย เราก็รักษาสมุนไพรด้วยซื้อน้ำมันกัญชงมาแต้มสิว ดีกว่าไปซื้ออะไรแพงๆเนาะคิดว่านะ มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ไม่รู้ว่าสำหรับผู้หญิงที่เขาเป็นเมนแล้วเขามีสิวขึ้นเนี่ย ไม่รู้ว่ามันรักษาได้หรือเปล่านะ แต่ก็อาจจะได้อะ มันก็คืออาการอักเสบ แล้วก็มันก็เป็นสิวเหมือนกันเนาะ ซึ่งกัญชงอาจจะช่วยได้ ส่วนกัญชานะครับ มีความ ต่างตามสายพันธุ์ของมัน แปลว่ากัญชาไม่ได้มีชนิดเดียว มีหลายชนิดด้วยเช่นกัน แล้วก็มีสาร THC CBD ในปริมาณที่เพียงพอใช้รักษากลุ่มโรคบางอาการได้ รักษากลุ่มโรคบางอาการ แปลว่าสรรพคุณของกัญชาไม่ได้รักษาโรคแค่โรคเดียว รักษาโรคได้บางหลายอาการหลายโรคเลย แต่ไม่รู้ว่าโรคอะไรบ้าง ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องไปหาข้อมูลต่อ เฮ้ย มีแล้วสิ ข้อมูลเกี่ยวกับโรคกัญชา มันมีตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว ก็ย้อนกลับไปดูต้นคลิปกันนะครับ ว่ารักษาโรคอะไรได้บ้างเนาะ การเก็บเกี่ยว ก็จะเก็บเกี่ยวดอกจากต้นตัวเมียเพื่อนำมาสกัดเป็นยา ต้นตัวเมียเท่านั้นนะที่จะมาสกัดเป็นยาได้นะ แต่ตัวผู้เนี่ยก็ไม่ได้ละประโยชน์ของกัญชานะฮะ เป็นสารกระตุ้นความอยากอาหารสำหรับใครที่กินข้าวได้น้อย กินอาหารได้น้อยก็จิบจิบน้ำกัญชาไปก็น่าจะช่วยกันสำหรับกินอาหารได้อร่อยขึ้นเนาะ ไม่ต้องใช้เยอะเนาะ ใช้แค่บางๆก็พอ เป็นยาใช้บางๆเป็นยาใช้เยอะๆเป็นการเสพเนาะ ก็ใช้ให้ถูกลักษณะก็พอ เปลือกและเส้นใยของมันนะครับ นิยมใช้ทางอุตสาหกรรมนะครับ เป็นสิ่งทอยานยนต์และกระดาษ สิ่งทอยานยนต์เหรอ ไม่รู้นะว่าเขาเอาไปใช้ทำอะไรนะ แต่กระดาษนี่ก็เห็นปกติ รากของมันนะครับ รักษาอาการป่วยได้ เช่นโรคเกาต์ แก้ปวด ลดไข้ ปวดข้อต่อ โอ้ รากกัญชาเอามาต้มรักษาโรคเกาต์ แก้ปวด ลดไข้ได้ด้วยเหรอ ถ้าเราจะสกัดยาออกมาเราก็ต้องเอามาต้มสินะ หรือไม่ก็ต้องตากให้แห้งแล้วบดเป็นผง ก็มีแค่2อย่างแหละ แต่ต้มเนี่ยแหละง่ายสุดสำหรับชาวบ้านอย่างเรา รักษาโรคเกาต์ได้ด้วย ความแตกต่างระหว่างกัญชากับกัญชงก็คือแฉกของใบแล้วก็สีของใบนะ กัญชงจะมีสีอ่อนกว่ากัญชานะครับ แล้วก็ใบก็เยอะกว่าด้วย กัญชากับกัญชงเป็นญาติกันนะ แต่ไม่เหมือนกันนะ สรรพคุณก็ต่างกันนะ ใบก็ต่างกันนะ ซึ่ง คนที่สูบกัญชานี่เขาก็รู้กันอยู่แล้วเนาะ นี่ผลิตภัณฑ์ครีมกัญชง ก็คือใคร อยากลดสิว ไปเอากัญชงมาใช้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ ที่ เราพามาชม กับ cici นะฮะ ก็ มีเท่านี้นะครับ สำหรับความรู้เพิ่มเติมที่ใครอยากจะหาความรู้เพิ่มเติมนะครับผม ก็ ลองไปสืบค้นหาเพิ่มเติมได้นะครับ ผมก็ รู้เท่าที่ มันมีข้อมูลมาแค่นี้ แล้วก็ เดา ไปตามข้อความที่เขาเขียนมาเนาะ แค่นั้นแหละ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ